Good morning everyone ค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ food นะคะ F double O D food เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยคุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ food นะคะ ให้นักเรียนดู เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันค่ะ
Maple Leaf Learning. Talking Flashcards. Food. Pizza. Pizza. French fries. French fries. Bread. Bread. Hamburger. Hamburger. Soup. Soup. Salad. Salad. Cheese. Cheese. Curry. Maple Leaf Learning. Talking Flashcards. Food. Pizza. Pizza. French fries. French fries. Bread. Bread. Hamburger. Hamburger. Soup. Soup. Salad. Salad. Cheese. Cheese. Curry rice.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอสั้นๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันเลยนะคะคำนี้นะคะ P I double C หรือ double Z นะคะ A พิซซ่านะคะพิซซ่าก็คือพิซซ่านั่นแหละค่ะที่เป็นขนมปังนะคะ แล้วก็เด็กๆหลายคนชอบนะคะคำต่อมานะคะ B R E A D bread นะคะ bread แปลว่าขนมปังนะคะ ขนมปังที่เป็นแถวๆแบบนี้นะคะ เรียกว่า bread นะคะคำถัดมานะคะ H นะคะ ตัวนี้ตัว H นะคะ ตัวนี้ H A M B U R G E R hamburger นะคะ hamburger ก็คือขนมปังนะคะ ที่มีลักษณะแบบในภาพนะคะ แล้วก็มีไส้อาจจะเป็นไส้หมูเบอร์เกอร์ไส้หมูไส้ไก่นะคะ ไส้เนื้อนะคะ แล้วก็มีผัก เราเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แต่ขนมปังของแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยก็จะลักษณะเป็นข้างบนก็จะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ ก้อนกลมๆนะคะคำถัดมานะคะคำนี้ง่ายมากๆเลย C H I C K E N chicken นะคะ chicken ก็คือ ไก่นะคะ หรือเนื้อไก่นะคะ คำนี้นะคะเป็นอาหารหลักของคนไทยเราเนี่ยนะคะ R I C E rice นะคะ R I C E rice แปลว่าข้าวนะคะ เป็นอาหารหลักของคนไทยเลย แต่ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ย อาหารหลักก็จะเป็น bread นะคะ เป็นขนมปังนะคะ ซึ่งก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน ต่อมานะคะคำนี้ค่ะ S A N D W I C H นะคะ sandwich นะคะ แซนด์วิชก็คือจะเป็นขนมปังแผ่นนะคะ แล้วก็มีไส้ด้านในนะคะ เป็นแฮม เป็นผักเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ลักษณะมันก็คือจะเป็นขนมปังก้อนนะคะ แล้วเขามาตัดอีกที แต่ถ้าแซนด์วิชก็คือใช้ขนมปังแผ่นๆนะคะ มาแล้วก็ใส่ไส้นะคะ คำต่อมาค่ะ C O O K I E cookie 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 ก็คือขนมคุกกี้นะคะ อันนี้เป็นคุกกี้ชิ้นเดียวนะคะ แต่ถ้ามีหลายชิ้นเราก็เติม s เข้าไปนะคะ อย่างในภาพมี 2 ชิ้นเนี่ย ก็ต้องเติม s เข้าไปนะคะ แต่ถ้าไม่เติม s ก็คือเป็นคุกกี้แค่ชิ้นเดียวนะคะ ของสิ่งเดียว ต่อมา เป็นอะไรที่เด็กๆหลายคนชอบนะคะ C H O C O L A T E chocolate นะคะ chocolate ก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละค่ะ ช็อกโกแลตก็จะมีสี มีทั้ง white chocolate white ก็คือสีขาวนะคะ แล้วก็ black chocolate นะคะ แต่นี้มันก็ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ แต่เขาก็เรียกว่า black chocolate หรือช็อกโกแลตเฉยๆ ก็จะรวมโดยทั่วๆไปนะคะ ต่อมาเวลาอากาศร้อนนี่ต้องอยากกินมากๆเลยนะคะ A I C E C R E A M ice cream ice cream นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเรียกว่า ice cream แต่ถ้าเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าไอศกรีมนะคะ ก็คือหรือภาษาปากทั่วไปก็คือไอติมนะคะ เวลาอากาศร้อนเราก็อยากรับประทานนะคะทีนี้ประโยคนะคะ ในเรื่องนี้ก็จะมีประโยคอยู่ประมาณ 2 ประโยคง่ายๆเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ อันนี้นะคะ อ่านว่า I am hungry I am hungry แปลว่าคำว่า hungry นะคะ แปลว่า หิว นะคะนิชคุณบอกว่า I am hungry ฉันหิวมากๆเลยหิว hungry แปลว่าหิวนะคะคำนี้ I want ประโยคนี้ครูเคยสอนแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการแสดงความต้องการอะไรสักอย่าง เราต้องบอกว่า I want แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการนะคะ แต่ในเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ food นะคะ ฉะนั้นก็ต้องตามด้วยอาหารในภาพเป็นอะไรคะเป็นแซนด์วิชนะคะ ฉะนั้นดิชคุณก็จะบอกว่า I am hungry ฉันหิวมาก I want sandwich ฉันต้องการแซนด์วิชนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างอีกนะคะอ้าวเอิร์ธสงสัยเอิร์ธจะหิวอีกแล้วนะคะ เอิร์ธก็บอกเหมือนกันว่า I am hungry ฉันหิวจังเลย I want ฉันต้องการในภาพคืออะไรคะเด็กๆคุกกี้นะคะ สะกดยังไงเอ่ย COOKIE ถ้าเอิร์ธจะกินคุกกี้หลายชิ้นก็เติม S เข้าไปนะคะ แต่ถ้ากินชิ้นเดียวพอหิว แต่กินชิ้นเดียวนะคะลดความอ้วนก็ไม่ต้องเติม S นะคะต่อมาอ้าวทีนี้เป็นจิรายุนะคะ จิรายุบอก I am แล้วก็เว้นไว้ จิรายุต้องการจะบอกว่าฉันหิว ฉะนั้นคำที่หายไปคือคำว่าอะไรคะคำว่าหิวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเอ่ยเรียกว่า hungry นะคะ ก็นักเรียนก็เติมคำที่หายไปคือ hungry ฉันหิว I want ice cream ฉันต้องการไอศกรีมนะคะ ถ้าประโยคมันคือประโยคในเรื่องนี้ก็จะมีแค่2ประโยคนะคะ คือ 1 I am hungry คือหมายถึงฉันหิว ฉะนั้นก็คือว่าในแบบฝึกของครูเนี่ย ถ้ามันขาดคำใดไป นักเรียนก็เติมคำนั้นไปนะคะ แล้วก็ประโยคที่2ก็คือ I want แล้วตามด้วยสิ่งที่เราต้องการในเมื่อเราหิว เราต้องการจะรับประทานอะไรนะคะ นักเรียนก็เอาคำศัพท์มาใส่นะคะ ก็จะเป็นใบงานอันนี้ ใบงานอันนี้ก็คือว่าให้นักเรียนเนี่ยนำคำศัพท์นะคะคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ เขียนใต้ภาพ เขียนที่ใต้ภาพนะคะ ให้ตรงกับความหมายอย่างภาพแรกเป็นอะไรเอ่ยคะ เป็นไอศครีมนะคะ ก็คือภาพแรกก็คือคำนี้ นักเรียนก็เอาคำนี้เนี่ย เอามาเขียนใส่ข้างใต้ภาพนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็กากบาทคำทิ้งไปเพื่อที่จะได้ไม่ลืมว่านักเรียนใส่คำศัพท์อะไรไปแล้วนะคะ ทีนี้ทางประโยคข้างล่างนะคะ ก็จะมีประโยค 3 ประโยค ซึ่งเป็นประโยคที่ครูสอนไปเมื่อตะกี้นะคะ I am hungry ฉันหิว I want และให้นักเรียนใส่ชื่ออาหาร ก็คือเอามาจากในนี้ค่ะ เอามาจากในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยอะไรก็ได้ เอามาเขียนใส่นะคะ แล้วก็ตาม ส่วนข้อที่ 2 I am จุดๆๆคำแสดงว่าคำว่าอะไรหายไปเอ่ย ครูไม่บอกนะคะ ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ แต่เขาต้องการจะบอกว่าฉันหิว I am จุดๆๆฉันหิวเนี่ยคำว่าหิวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนก็นำมาใส่นะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่ออาหารที่ต้องการนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ I am จุดๆๆจะบอกว่าฉันหิวคำว่าหิวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ นักเรียนก็นำมาใส่เสร็จแล้วก็ตามด้วยอาหารที่ต้องการ พอนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนช่วยตกแต่งระบายสีให้คุณครูนิดนึงนะคะ ให้พอสวยงามอย่างนี้นะคะทีนี้สรุปนะคะ ใบงานที่เด็กๆต้องทำคือการนำคำศัพท์ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ มาเขียนใส่ใต้ภาพ คุณครูไม่ได้ตีเส้นนะคะ นักเรียนอาจจะเอาดินสอตีเส้นบรรทัดไปก่อนนะคะ ตีแบบนี้แล้วนักเรียนก็เขียนคำศัพท์ไปนะคะ เขียนคำศัพท์ใต้ภาพเสร็จแล้วก็มาเติมที่ประโยคนะคะ บทสนทนาว่าคำอะไรหายไป I am hungry ฉันหิว I want ฉันต้องการ อันนี้นักเรียนสามารถที่จะใส่ I want เนี่ย นักเรียนจะใส่ชื่ออาหารอะไรลงไปก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาอังกฤษก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนสงสัยนะคะ นักเรียนสามารถที่จะถามคุณครูได้เลยนะคะ ใบงานนี้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปที่ครูสอนมาตั้งแต่ต้นนะคะ นักเรียนจะสามารถทำได้ แต่ถ้ายังไม่เข้าใจนักเรียนก็ย้อนดูอีกครั้งนะคะ แล้วก็หยุดเพื่อทำความเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครทำงานเสร็จแล้วส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ Goodbye, see you again next time ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ